เราต้องรีบแซะไม่งั้นมันจะไหม้ก้น
เห็นแล้วถ่ายแล้วเรียบร้อยแล้ว
แซะได้เลยค่ะ
ขออนุญาตใส่ไข่ตุ๋นชีสให้นะคะ
เขาตักแล้วเหรอคะ
ไข่ตุ๋นชีสจะเป็นหม้อทำความร้อนนะคะก้นหม้อจะมีไหม้นิดนึงนะคะ ไม่แนะนำลูกค้าขูดก้นหม้อทานนะคะ
อันนี้มาทานบาร์บีคิวนะคะ Korean barbecue
พร้อมทานแล้วนะคะ
ที่
กินหรอไหม
ร้านพามาเลี้ยงส่งค่ะ
การทานลูกค้ารอสักครู่นะคะ จะยังมีบางชิ้นยังไม่สุกนะคะ
เอาดิ มาเอาจานอีกจานนึง ขอจานเปล่าไปไปได้ไหมคะ
รับเป็นจานกลมหรือว่าเป็นจานยาวคะ
จานกลมค่ะ
พนักงานเขาบริการตัดเนื้อให้ด้วยนะคะ เสิร์ฟไม่อั้นค่ะ
เอาเอาเอาจานละเดี๋ยวเดี๋ยวจานเปล่าให้มันก่อน
ขออนุญาตนะคะ